สวัสดีเลยครับ และตอนนี้มาอยู่กันในเกม StarSeed นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่เปิดอย่างเป็นทางการทั่วโลกแล้วนะครับ ได้เล่นกับทุกคนแล้ว store ไทยนะครับลงแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ผมจะมาเปิดกาชาอีกแล้วนะครับ อย่างแน่นอน ซึ่งเป็นตัวของเฟรย่าเลยครับ rate up ตึงๆ เปิดเซิร์ฟก็มาแบบตัวเก่งเลยนะ เฟรย่า คือเฟรย่าในมุมมองครั้งแรกนี่นึกถึงเกมนั้นเลยเว้ย Outer Plane เนี่ย เอ่อ Outer Plane เวนิก้า ulti เหมือนกันเลย เวโรนิก้า ulti เรียกเรือเหมือนกันแล้วเป็นสาวเนี่ยแนวทรงเนี้ยทหารเรือทหารอากาศเนี่ยเออทรงเดียวกันเลยเว้ยชุดเนี้ยนึกว่าเป็นแฝดกันเลยอ่ะนอกเรื่องละเราไปเปิดเลยดีกว่าครับ ต้องการเหมือนจะต้องการสิบตัวมั้งผมมีงบอยู่แค่นี้สิบตัวขึ้น LR นะครับน่าจะได้ skin ด้วยมาเลยดีกว่าครับ ขอแบบสามตัวในมันเดียว เรียบร้อยแล้วเลสี่เปอร์เซ็นต์ไอ้น้องหลุดเลทตลกปะทำไมเปิดจริงแล้วมันเกลือจังวะเฮ้ยเดี๋ยวนะคนเรามันมีอยู่จริงเว้ยหนึ่งโลออกเลยตรงเลทการันตีไง <laughs> ทำไมมันออกยากจังเลยอ่ะเราเล่นก่อนหน้านั้นอ่ะดวงแบบมาจัดอ่ะตู้เซียดวงไม่เคยเกลือเลยเว้ยมาแล้วตัวแรกการันตีไปแล้ว
全艦隊に命じます。
การันตีสามสิบโลเปิดค้างไว้เก่งมากครับตัวนี้เปิดได้เลยครับแล้วก็อีกตัวเป็นเซียนะครับแบกได้ยาวๆเลยครับ
緊急は私の名はフレイレイディアル・アストラへ。
จะพอไหมเนี่ยห้าหมื่นไม่น่าจะพอวะดวงเกลือขนาดเนี้ยโอ้โหเขียวเอ้าไม่อยากได้เอาจะเอาเฟย่ามาทำไมเนี่ยมีอาไม่ดีใจหรอกแสงมืดออกอ่ะจะเอาตรงเลทเนี่ยโอ้โหยับ การันตีทุกรอบไม่ไหวนะ ไม่พออย่างเงี้ย เดี๋ยวไปเช็คแป๊บนึงครับ มันมีแจกอะไรบ้าง ไม่มีแจกใบทองเลย อ๋อ กิจน่าจะหมดแล้ว ผมเปิดไปช่วงแรกของตู้เซีย น่าจะหมดแล้วล่ะ มาสุ่มอันนี้ดีกว่า ไม่ต้องสุ่มหรอกมันเหลืออันเดียว แล้วก็รีใหม่ โอเค ทำไมดวงแปลกๆวะ สี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ออกเลยเหรอ ตรงเรทหน่อยดิ สองตัว สามตัวว่าไป เออ มาว่ะ สกิปเลยก็ได้ ตัวเดียวเองเหรอ เดี๋ยวมาอะไรไง รัวๆไง เอ้ย เดี๋ยว ไอ้ ผมเศร้าแล้วเนี่ย เศร้าแล้วเนี่ย เชี่ยไม่พอห้าหมื่นแม่งเอ้ย กลัวตัวแสงจะมา ตัวน้องไอดอลอ่ะ โคตรเก่งกับตัวนั้นอ่ะ โอ้โห แม่งเอ้ย แล้วมันออกทีละตัวอย่างเดียวเลยอ่ะ ไม่มีแบบแถมเลยเหรอ โอ้ ตายแล้วน้องสาว แม่คัพเค้ก นี่อะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เกลือจนรวนไปแล้วเนี่ย ต้องทำอะไรล่ะ เดี๋ยวผมขอไปเลื่อนขั้นก่อนแล้วกัน เออ ไปไป ยู อาร์ หนึ่งก็ได้ไป อ่า ทางที่ดีออกไป LR เลยก็ได้อะ ถ้าจะแย่งเลยขนาดนี้ออกไป LR เลยไป น้องมี R ออกไป LR เลยครับ เฟรย่า เราไม่มีตัวกินเลยดีกว่า เดี๋ยวนะ ผมไปหาตัวกินแป๊บหนึ่ง โอ้ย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  ขอสีเขียวเยอะๆ เฮ้ย เดี๋ยว มันเลือกได้ เออ ใช่ ตกใจทำไมวะ เราเนี่ยขี้แพนิคเลยเนี่ย ไม่มีสติอยู่กับเนื้อกับตัวเลยพอเกลือเนี่ย เออ เดี๋ยวไปอัพน้องโลก่อน น้องโล ดีนะจะเป็นสีเขียวอันแรกนะ ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบซีเล็กไง นึกว่าแบบสุ่ม เฮ้ย ได้ละ มันจะได้แล้วนะ ตัวกินมา อ่า น้องมานะ กับ เอ่อ เดียนี่เอ้ยเดียน่า ถูกไหมถูกละเออกินไปเลยเออเช็คเออโอเคโอเค วันก่อน ไม่ใช่วันก่อนสิ รอบก่อนกินผิดไว้กินเสียไปผิดเสียไปสี่ตัวเลยเว้ยไม่งั้นเพชรผมเหลือเกือบแสนอะ เศร้าเลยเว้ย กินผิดระวังนะครับดูดีๆนะ ว่ามันต้องใช้ตัว ตัวอาหารแล้วว่าตัวมันเองต้องดูดีๆทุกคนไม่งั้น พลาดนะครับ ซึ่งผมก็พลาดไปแล้วโคตรเสียดายเลยยังแค้นใจไม่หาย ขึ้น ยู อาร์ แล้ว แล้วก็เดี๋ยวนะของเอ่อต้องใช้ ยู อาร์ ต้องใช้อะไรต่อนะเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึง เอ่อต้องใช้ตัวมันเองอีกสองตัว มีแจกตั๋วฟรีไหมครับ ห้าใบเองเหรอ ขอแบบ ขอแบบ แบบ สามสี่ตัวในมันเดียวอะตอบแทนกันหน่อยดิ ขอร้องเถอะ นะ นะ เขียว นะ อย่าหลุดนะ ก็ยังดี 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 <laughs> เดี๋ยวเราไปอัพก่อน ขอขั้นเวลาไปอัพแป๊บ เหลือกี่ตัวเนี่ย เหลือหกตัวหรือว่าสี่ตัวก็ไม่รู้ เอ๊ะ ไม่ใช่สิ เดี๋ยว ยู อาร์ หนึ่ง ใช่ไหม เดี๋ยวดูให้ชัวร์ก่อน โอเคนะ กินตัวมันเอง ขึ้น ยู อาร์ ยู อาร์ หนึ่ง แล้วก็ต้องหาอาหารมากินเพิ่ม ซึ่งการหาอาหารมากินนี่คือมันยากมาก ยากมากจริงๆ ต้องเปิด กาชาจำนวนมากครับ เพื่อหาอาหารมากินนะครับ หรือไม่ก็ถ้ารีบก็เอาตัวที่แรงค์ ไม่ใช่แรงค์ดิ เทียร์ต่ำๆนะครับ มากินก็ได้ แต่ก็เสียดายนะครับ ตัวละครใช้ได้ทุกตัวนะ เพราะโหมดบางโหมดอะ มันต้องใช้หลายตัวทุกคน ซึ่งทุกตัวจำเป็นมากนะครับ แรกๆนะ พยายามจะกินหมดนะ จะดีที่สุดนะครับ เอ่อ เดี๋ยวก่อน อยู่ไหนแล้วนะ นี่ไงต้องใช้อาหาร ยู อาร์ หนึ่ง เดี๋ยวผมไปเช็คนิดนึง จำไม่ได้แล้ว พอเราขึ้นเมื่อกี้นะ ยู อาร์ หนึ่ง ใช่ไหม กินตัวนี้ไป ขึ้นมาตรงนี้แล้ว ขึ้นมาตรงนี้นะ ยู อาร์ หนึ่ง แล้วก็ ยู อาร์ หนึ่ง ก็ต้องใช้อาหารกินสองรอบ ผมขาดอีกสี่ตัวว่ะ สี่ตัวขึ้น LR น่าจะทันแหละ ตู้เลทสิบสามวัน เดี๋ยวก็น่าจะได้เพชรจากกิจกรรมต่างๆมา ไปไปอีกสี่ตัว ขออีกสี่ตัวครับ สี่ตัวเท่านั้น มันเดียวสี่ตัวเลยไป ขอร้อง อีกสาม อีกสี่ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ อีกสี่อะไรแล้ว อีกสามเท่าเดิม ไม่หลุดเลทรัวๆเลย ถ้าไม่หลุดเลท โอ้โห ไม่เอ้ย ได้ไปแล้ว แล้วไม่มาแล้วไง น้องสาว โธ่ อันนี้เก็บไว้เปิดตอนตู้มันหลุดเลท ไม่ใช่ ไม่ใช่ตอนตู้มันหลุดเลท ตอนตู้มันหมดนะครับ เผื่อว่า ใบเลือกเนี่ย ไม่ใช่ select ใบเลือกเนี่ยมันจะมีตัวเฟย่า เอ้ย ไม่มีดีกว่า หรือว่ามัน fix ไปแล้วหรอ เราก็เลือกแพทริเซียก็ได้ดีกว่า ไปไปไปขอ สั่งได้ดั่งใจเว้ย ช่างมันอัพแพทริเซียขึ้น LR สามแล้วกัน เราก็มาเลยไง น้องชาย สองตัวไป ไข่สองตัวครับ ลงมาแล้ว แล้วมาเลยไง แล้วมาเลยไง ครบๆไป สองตัว เทียโลไหม สนใจเทียโลไหมครับ สองหมื่น เดี๋ยวมึงผมไปอัพ เอ่อ แพทริเซีย LR สามก่อน จะขึ้น LR สามนะ ถ้าจะไม่ผิด หรือเปล่า เอายังเหรอ ยังก่อน โอเคได้เลยพี่ชาย เดี๋ยวเดี๋ยวเช็คแป๊บนึง ยังเหรอ โอ้ยังไม่ได้เลือกนี่หว่า ผมมีกี่ตัวนะ เดี๋ยวผมเลื่อนมาเลยมาไกลละ เอ่อ แพทริเซียนี่ไง หนึ่งตัว โอเค คลิปนี้อาจจะนานหน่อยเพราะว่า ทะเลถลายไปไกลมากเลย เลือกแพทริเซียครับ แพทริเซียอยู่ไหนเอ่ย นี่ LR สาม ไป skip ไปเลย เอาละ อย่าลืมเติมนะครับ สามสิบห้า บาทนะครับ ได้ทั้งตัวแล้วก็ skin เลยครับ สวยมากแล้วก็คุ้มมากๆเลยครับ สามสิบเก้า บาท มันจะได้ตัวกาชาลูกสิบไป นี่ไง LR สาม นะครับ อัพละ โอเค แรงขึ้นมาอีกนิดนึง
ありがとうございます。
ありがとうございますโอเค เหมือนจะเป็นแพ็คนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูให้ แพ็คยี่สิบเก้า บาท อ่า อันอันไหนแล้วนะ ไม่รู้มันจะโชว์อีกไหมนะ ผมซื้อไปแล้ว มันจะอยู่อันแรกเนี่ยหรือมั้ง เอานี่นี่นี่อันเนี้ย แพ็คนี้ แพ็คนี้ มันซื้อได้สองรอบ นี่ไง ตัวกาชาธรรมดาสิบใบครับ โอเค ไปกันต่อ ขาดอีกหนึ่งตัวใช่ไหม ในตัวของเฟย่า เดี๋ยวผมไปเช็คแป๊บหนึ่ง
今度こそ。
ขี้ลืมนะเราเนี่ย เฟย่าขาดอีกหนึ่งตัวนะครับ นี่ไง เอ้ย ครบแล้วดิ ใช่ไหม เอส อาร์ หนึ่ง เอส อาร์ หนึ่ง ครบแล้วดิ เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะ ตั้งแต่ ยู อาร์ หนึ่ง เนี่ย โอเคใช้ตัว ทรัพยากรทรัพยากรสองตัวแล้วก็นี่ไงผมครบแล้วนี่หว่าเออครบแล้วเอางงกันดิครบตอนไหนวะ เอาเป็นว่านะครับหมดไปประมาณ สามหมื่น หกหมื่น กว่าบวกใบทองอีกประมาณเกือบยี่สิบใบนะครับ ก็ได้เฟรย่า ว่าที่ดีกว่าว่าที่เฟรย่า LR ไปนะครับเพราะยังอัพไม่ได้ขาดขาดตัวอาหารนะครับอีกเพียบเลย ครับ ก็ ประมาณนี้แล้วกันครับวันนี้ ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีกับการเปิดเฟรย่านะครับหรือตู้เซียนะครับ อันนี้ก็แบกเหมือนกันครับเป็น เป็น fighter ที่เป็นแท้งได้นิดหน่อยเออ ไม่ใช่เป็นแท้ง เป็นแท้งที่ โจมตีได้นิดหน่อยดีกว่าหรือว่ายังไงดีเออนั่นแหละ ได้เหมือนกัน นะครับแต่เฟย่าก็เก่งนะ เป็นสาย ranger เอาละครับไปเลยดีกว่านะฮะ เจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าฮะไปแล้วครับบ๊ายบาย